จากพีไม้หันอากาศติพอริธิราชโจฮานทำลายธนูของเขาและท้าทายมุฮัมมัดกออารี แม้ว่ากออารีจะตาบอดก็ตามมุฮัมมัดกออารีโกรธและรับคำท้าทำให้เขาลืมไปว่าเขาเคยได้รับชีวิตคืนถึง 108 ครั้งจากจักรพรรดิพอริธิราชโจฮาน และในขณะทำการหลอกลวงเขาต้องสูญเสียดวงตาไป มุฮัมมัดกออารีขี่ม้าพร้อมกับถือหอกไปยังจักรพรรดิพอริธิราชโจฮาน และพูดว่าจงยิงธนูที่พอริธิราชเพราะก่อนสงครามมีข้อกำหนดว่าจะต้องเรียกเสียงก่อนที่จะยิง เพื่อให้สามารถยิงลูกศรเจาะจิตได้ แต่ก่อนที่เขาจะยิงธนูได้หล่นจากมือของจักรพรรดิพอริธิราชโจฮาน ครั้งนี้มุฮัมมัดกออารีแสดงความฉลาดโดยลงจากม้าไปทางด้านล่างเพื่อให้เสียงของเขาไปยังอีกด้านหนึ่ง โดยที่จักรพรรดิพอริธิราชโจฮานจะได้ยินเสียงในทิศทางอื่น แต่ที่จริงแล้วมุฮัมมัดกออารีคือสิงโตส่วนจักรพรรดิพอริธิราชโจฮานก็เป็นสิงโตที่ไม่ท้อถอย เขาก็เอนตัวลงเพื่อเล็งไปที่มุฮัมมัดกออารี และทันทีที่มุฮัมมัดกออารีโยนหอกออกไป จักรพรรดิพอริธิราชโจฮานได้ยินเสียงและยิงธนูออกไป ซึ่งลูกศรได้เจาะเข้าไปที่หน้าอกของมุฮัมมัดกออารีอย่างแม่นยำ